สวัสดีครับ มื้อนี้คนผู้ให้หากินมันครับ มาหนองปลาแล้วครับมื้อนี้ มาลุยหนองคือเก่า ว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้สิหมานคือเก่าบ่ นะครับ สภาพหนองในตอนนี้น้ำยังเหลือหน่อยก็เก่าปลาจะบ่ค่อยบ้อนแล้วนะครับ เพราะน้ำมันยังหน่อยแล้ว มันก็จะเป็นปลาขุดตมนะครับ ส่วนมากปลาจะลงในตมหมดแล้ว นี่ครับ นั่งล้อหมูอีกแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะลง ไปลุยให้เบิ่งครับ <coughs> เดี๋ยว รอตากล้องครับผมรอตากล้อง ตากล้องกำลังเดินทางมา บรรยากาศ จับปงจับปลาสดๆในเบิ่งกันเลยครับปลาครับปลาพี่น้องเมื่อนี่มันหมานได้เมื่อนี่ ตากล้องนี่ เอิ้นโตมาพิเศษเนี่ยตากล้อง ไฟดัง ไฟดังมันจะตักปลา เดี๋ยวไปรอชมผลงานตอนไปตักอยู่ในน้ำ <laughs> ตากล้องลงตกน้ำบ่ <laughs> ยังก็ได้ไปเบิ่งชัดๆโลดอยู่ในน้ำ ความคิดหากินแบบบ้านๆ เป็นได ลูกแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์มาอีก สภาพไม้บางสภาพหนองโลด น้ำหน่อยๆตื้นๆ ตัดเชือกกันได้ไหมล่ะ
ตัส
ดังกับตัวนี้ สองตัวสามตัว อีกตัวนึงอีกตัวนึง เฮ้ยเจ้า จับได้นี่สิปล่อยปลา นี่ ไง เขาไม่ขอปลาคอยแง่งมือเลย ไม่ได้เหยียบซื่อ
ปล่อยไปแล้วตัวนึง ตัวน้อยมันชอบ
สามตัวแล้ว สามตัว ผู้เขาเนี่ยมาตัดทั้งเลย
ตัดก็ได้
ก็ เหยียบที่ทั้งรถอย่างนี้
อยู่ในร้านนี้
เกิดสะใจในการเขา อ้วนแบบ
เป็นคุณรอบเนาะ
ปลาเจละตัว ใส่โม่ทั้งนั้นตัวนี้ ทำหน่อยๆตื้นๆ ว่าท่านเห็นปลาคอไง ยังเห็นแต่ปลานี้ไง อ๋อ คอใหญ่หลอดใต้ขาไปเบิด ตามชื่อตั้งนั่นเลย ไอ้ชิ้นหลอดขาทะลุ ปึ๊บผมแล้ว อ่ะกลับไป
เบา อ๋อ
โอ้ย จำฟังผีดังปู่นะ
โลกลัวผมเหลือตัวนี้นะ โลกลัวนะเนี่ย
ความคิดบ้านๆ โอ้ใส่ปลาเผา ใส่ปลาเผาใส่ปลาเผา เนาะ เอาท่านเห็นปลาคอใหญ่อยู่ ตามล่าปลาคอใหญ่ต่อไป ตัวตอนหลังมันอยู่แล้วตอนนี้ แรงเต็มมาเลย
นี่นี่นี่ไอ้นี่
มันก็ทะลุมันก็งับเข้าไปนี่ละ
โอ้โหยังวะ หนีไปหนีไปหนีไป
นี่ใส่
ใต้ด่างผมนะ โอ้
กดมาอยู่สิ
กดมาอยู่ ลงนะ โอ้
ทะลุออกไปแล้วอ่ะ
ว่าไงไหม เหยียบเต็มตีนเนาะ เพิ่งกับว่า
กลับมา มันอยู่ไหนด่างหลายตัวอยู่ มาแล้ว
ดูไหม
ดูขนาดตัวปลากับคนจับ ดูเชือกมันไม่แก้มันก็บอกเขาเท ให้มันได้อย่างนี้ ผลงานรวม
อืมปลาข้อ
ผลงานรวม ไซส์สอง นี่อีกตัว ตัวที่สอง ตัวที่สอง ออกมาแล้ว ตัวที่สอง
โอ้ปลา
เท่ากันเป๊ะ
เท่ากันเป๊ะ
โอ้เล็กกว่า
ไงไม่น้อย ตัวหนึ่งไปเถอะตัวหนึ่งไปแม่
โอ้เล่นผูกไตเลยว่ะ
ถูกแต่ต้องหูดกับบ่ได้แก้ว่าเจ้ากระแทกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ไม่ต้องทำงานหรอก
เอา
นี่ดูไซส์ปลานิล นี่ครับ
ไปไหน อันนี้ไปไหน
ได้ปลาในสี่ห้าตัวหกตัวมั้ง นี่ครับ นี่ ไซส์ใหญ่ ไหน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 ปลาช่อนอีกตัว ตัวที่สาม
เออได้สองตัวคนตัว
นี่
ได้สามตัว
สามกับสอง
นี่
นี่ไต่ใส่ดอกไป
เห็นมีแอบล้างใจเลย
ปลาสองตัวปลาคอน่ะ
เนี่ย
จะสโล
อีกตัวหนึ่งกระโดดตำ หน้าผากไง
เอามือ นั่น
นั่นไง
นั่นไง
มันนับเลขไม่ถูก
โอ้จระเข้
มันนับเลขหนึ่งไม่ถึงสาม
เห็นไหมเห็นจระเข้ไหม
มันนับเลขหนึ่งไม่ถึงสาม
เนี่ยจระเข้ นั่นไงมันไหวน่ะจระเข้
โอ้ย
บ้านเราหากินไม่มีเด้ใหญ่เท่านี้
ดูตัวปลากับกระสอบ
จระเข้
ดูตัวปลากับกระสอบ สุดจัด